โอ้โหน้องเผาดูทุกคนน้อง น้องเผาหางานให้แม่ทำแล้วไปขุดดินทุกคนดูเป็นหลุมเลยดูเท้าเนี่ยดูเท้าดิ โอ้โหดำปิดปีเลย อ่ะ หางานให้แม่ทำแล้ว อ่ะโอเคโอเคอ่ะเล่นไปเลยทีเดียวอ่ะเล่นไปเลยทีเดียว สบายใจค่ะทุกคนวันนี้ชมวิวนอกบ้าน สบายใจดูได้ได้ขุดหลุมด้วย โอ้โห นี่ นี่ อาบน้ำดีไหม เท้าดำปิดปีเลย ชอบค่ะทุกคนสลิดมาแล้วแม่ ไล่กลับ เทากลัวตอนแรกปีนกระโดดหลังตู้เย็น เพิ่งจะได้ออกมาเนี่ยค่ะ <laughs> ไปไปเดินเดินอย่าออกไปใกล้นะอย่าไปขุดดินแล้วนะมันเลอะรู้ป่ะลูก ชอบเขาอะค่ะ นั่น <laughs> เห็นนกเห็นนก ขุดดินขุดหลุมขุดบ่อเผาชอบทุกคนเนี่ยแม่ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยเอากะเพรามาค่ะไม่ได้งานเลยค่ะทุกคน เผาอย่าออกไปนะลูกนะรู้เปล่าอ่ะให้แม่ให้ขุดก็ขุดไปเลยให้เล่นให้เต็มที่ไปเลย อ่ะเดี๋ยวแม่เก็บทีเดียวเดี๋ยวแม่ล้างให้น้องทีเดียว